โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวา ช่วงนี้เรามาคุยกับหมอนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้คุยกับหมอตัวจริง แต่ว่าคุยกับนักวิจัยที่มีความสนใจที่จะพยายามพัฒนา เอ่อ เรียกว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารของบ้านเราเนี่ยแหละ พัฒนามาสู่ผลิตภัณฑ์ หรือว่าสิ่งที่คนไทยสามารถจับต้องได้และมีประโยชน์ต่อการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันนะคะกับอาจารย์ภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาญชัยบุญล่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ คือจริงๆอาจารย์สนใจจาก ปัญหาของผู้ป่วยก่อนอ่าแล้วค่อยกลับมาหาสมุนไพรที่เข้ากัน อาจารย์เล่าให้ฟังว่าอาจารย์สนใจปัญหาเรื่องอะไรคะ
โรคที่เป็นปัญหาหนึ่งของประเทศเราก็คือประเทศเขตร้อนก็คือโรคนิ่วปัสสาวะ เราต้องการอยากรู้ว่าเอามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ค่ะ
ไอเดียก็คือเราพยายามที่จะหาวิธีป้องกันหรืออะไรต่างๆ
เออ
เรารู้หมดแล้วว่าคนไทยทำไมเกิดนิ่วต่างจากฝรั่งยังไง
อ่าอาจารย์เล่าให้ฟังสั้นๆนะคะ
ปัสสาวะมันก็จะมีสารในปัสสาวะที่จะทำให้ตกตะกอนได้ ตัวหลักๆก็คือมีแคลเซียมกับออกซาเลตสองตัวเนี่ยฮะพอเจอกันเมื่อไหร่มันจับกันเร็วมากนะฮะแล้วก็ตกตะกอนเป็นผลึกก่อนครับ
ค่ะ อ่ะ อ่า ค่ะ อืมมันก็กลายเป็น อ๋อเป็นผลึก
เป็นผลึกก่อนนานๆสะสมไม่ขึ้นมันก็กลายเป็นก้อนหินที่เป็นก้อนนิ่วอย่างเงี้ยฮะอันนี้คือก้อนนิ่ว
อ๋อนี่นิ่วเหรอคะ
นิ่วจริงที่มาจากคนไข้เลย
อยู่ในกระเพาะปัสสาวะเราอู้ใหญ่มาก
อ่ะอันนี้อันนี้อยู่ในไตเลยครับ
เอาอยู่ในไตเลยอุ้ย
อันนี้ในไตเลย ก็ใช่อันนี้ถ้าอย่างนี้ก็ต้องผ่าแน่ๆครับ
ใหญ่มาก อุ้ยนี่เป็นกี่หืมไม่ไปอยู่ในนั้น
คือ ไตเราขนาดนี้ครับลองนึกดูถ้ามันอยู่ในนี้
เนี่ยเนี่ยก็ประมาณนี้แหละค่ะนะโอ้โหเยอะมากเต็มไตจะเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
ใช่ครับมัน เต็มไตแล้ว ไตพังครับไตเสื่อมก็คือเคสหนักสุดที่เจอก็คือต้องตัดไตรีมูฟนะฮะ
อ๋อ อุ้ยนี่หนักกว่าเป็นไตเสื่อมธรรมดา
คือสมัยก่อนอย่างนั้นอ่ะเยอะแต่ทุกวันนี้เราเจอนิ่วเร็วขึ้นแล้ววิธีการผ่าตัดก็ง่าย
เออค่ะค่ะ ที่บอกว่าสลายนิ่วสลายนิ่วได้ไหม
ถ้าก้อนเล็กมันโอเคนะฮะการหนึ่งเซนสองเซนหรือมากกว่านั้นหน่อยแต่แล้วก็ชนิดของนิ่วถ้ามันเปราะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าค่ะค่ะ
มากมันก็กระเทาะง่ายเพราะการสลายนิ่วคือการยิงคลื่นเสียงเข้าไปกระแทก
อืม
กระแทกให้มันแตก
แล้วให้มันแตกแตกแตกอ๋อค่ะค่ะ
นะเป็นผุยผุยผุยแล้วมันก็ฉี่ออกมานะฮะ เพราะฉะนั้นก็ปัจจัยเสี่ยงว่าคนไทยเกิดยังไงอ่าน้ำน้อยอันที่หนึ่งอันที่สองก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังตอนต้นแคลเซียมออกซาเลตเจอกัน
น้ำน้อย เจอกัน
เกิดตะกอนหรือเกิดผลึก
ตกอ่าอ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวพระเอกเราเรียกว่าซิเตรตไม่รู้พระเอกหรือนางเอกที่จะบล็อกไม่ให้สองอันนี้มาเจอกันนะฮะ
คือซิเตรตมันคืออะไรคะอาจารย์
ซิเตรตก็คือ citric acid กรดรสรสเปรี้ยวจะเจอในพวก citrus fruit ที่เป็น
มะนาว
รสเปรี้ยวทั้งหลายแหละมะนาวส้ม
อ่า
ส้มโอหรืออะไรที่มันอยู่ในตระกูลเนี้ย
ส้มโอ อ่า
ก็คือถ้าดูอาหารหลักของเราส่วนใหญ่มันอาจจะมีคาร์โบไฮเดรตสูง
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะแล้วก็มีความเค็มความอะไรต่างๆพวกพวกนี้มันทำให้เกิดออกซาเลตในปัสสาวะเยอะขึ้นแล้วแล้วผัก
เค็ม อ๋อยิ่งเค็มยิ่งเกิดเยอะใช่ไหมคะ
ไหมผักมันมาจากผักด้วยครับผักหลายชนิดมันจะมี
ออกซิเลตสูงอ่าเหมือนคนเป็นไตก็ห้ามกินผักเขียวเข้ม
ออกซาเลตสูงนะฮะมันมา ครับใช่ใช่ กินผักเยอะก็ก็ดีแต่แต่มันก็ต้องมี อย่างที่บอกถ้าเรากินผักพวกนี้เยอะแล้วมีซิเตรตเยอะด้วยมันก็จะ
งั้นต้องกินสลัดผัก
ช่วยป้องกันได้
บีบมะนาว
บีบมะนาวถูกนะฮะลด
หรือว่า dressing ที่แบบว่ามีมะนาวเข้าไปอย่างเงี้ยอ๋อ
ลด อ่าฮะก็ประมาณนั้นครับผมว่ามันจะช่วยแล้วก็อย่าลืมน้ำน้ำนี่ปัจจัยที่สำคัญผมไม่บอกแปดแก้วอ่ะผมบอกว่า
โอ้โฮ น้ำเยอะ
หนึ่งขวดใหญ่ซึ่งพันห้า
ๆค่ะ
ซีซีกับอีกขวดเล็กต้องหมดภายในหนึ่งวัน
แต่ว่าปัญหาคือบอกเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> นั่นนั่นคือปัญ
บางคนก็ไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นโอกาสเกิดนิ่วสูงมาก
แต่มันมีปัจจัยหนึ่งครับที่เราอันนี้มาจากงานวิจัยเราล้วนๆก็คือเรื่องของ
อะ ค่ะ
oxidative stress หรือว่าภาวะเครียดจาก oxidation ในร่างกายเรา
อ๋อ
สารต้านอนุมูลอิสระต่ำเราวัดในคนไข้เราเลยก็คือเปรียบเทียบคนปกติกับคนที่เป็นนิ่วเนี่ยคนที่เป็นนิ่วเนี่ยมีอนุมูลอิสระสูง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นสามปัจจัยนี้เราเชื่อว่าเป็นปัจจัยหลักซึ่งซึ่งน้ำไม่น้อยเราต้อง encourage ให้ดื่มน้ำมากขึ้นซิเตรตไม่พอเราต้องใส่เข้าไปมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
antioxidant ก็จะเป็นตัวเสริม
ซึ่งมันคือไลฟ์สไตล์หมดเลย
ทั่วไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเรามีนิ่วอยู่ป่ะอาจจะเป็นก้อนเล็กๆเริ่มก่อแต่มันไม่มีอาการ
อา เอ่อต้อง เราจะรู้จักเอกซเรย์ใช่ไหมอาจารย์ตรวจสุขภาพเอกซเรย์ไตอะไรอย่างงี้เปล่าคะ
ใช่ คนส่วนใหญ่ที่มาหาเราตอนนี้คือไปตรวจสุขภาพมาแล้วผล ซี ที มาเออหมอบอกว่ามีก้อนนิ่วบังเอิญเจอ
มีนิ่ว ทีนี้มันมีตัวช่วยอะไรคะที่อาจารย์ไปทำงานวิจัยค้นพบมา
ครับอันดับแรกก็คือสิ่งที่เราจะต้อง intervene เราคิดว่ามันต้องเป็นเครื่องดื่ม
ค่ะ
ต้องเป็น beverage ที่ encourage ให้คนดื่มน้ำเยอะขึ้นอันที่สองต้องมีซิเตรตโดสพอๆกับหรือเทียบเท่ากับยาที่ใช้ในปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะฮะก็คือซิเตรตที่ใส่เข้าไปอย่างนี้และอันที่สามต้องมี antioxidant ที่จะลดภาวะ
อา
stress ในร่างกาย
ค่ะ
เพิ่มศักยภาพการ antioxidant ต้านอนุมูลอิสระในร่างกายได้อันนั้นคือสามปัจจัยที่เราเริ่มดีไซน์มันมีสมุนไพรหลายตัวแล้วตัวที่เราชอบแล้วเราคิดว่าบ้านเราก็เยอะก็คือกล้วยเพราะในเพราะในอินเดียเนี่ยมันจะมีตำราสมุนไพรที่เรียกว่าอายุ
ค่ะ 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 กล้วย อายุรเวท
อายุรเวทนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าคนในชุมชนเนี่ยถ้าเป็นนิ่วหรือฉี่ขัดอะไรเนี่ยเขาจะเอาตัดกล้วยเนี่ยแหละเอาแกนกล้วยมาสับสับสับแล้วก็พยายามคั้นน้ำเอา
อ๋อ
juice ออกมาอาจจะบีบมะนาวให้ได้ซิเตรตก็จะมีงานวิจัยที่เป็นของอินเดียเลยก็คือเขาเริ่มทำใน animal model ว่าไอ้เพราะมันเป็น traditional med ของเขาเขาต้องการ evidence based
ค่ะ ค่ะ
เพื่อยืนยันว่ามัน works
อะฮะ
แล้วมันก็ work ในหนูจริงก็คือมันช่วยลด oxalate ในในในที่ขับ
อ๋อใน ในการขับปัสสาวะออกไป
ได้ด้วยแล้วมันก็ช่วยขับปัสสาวะได้ด้วยเพราะฉะนั้นการขับปัสสาวะมันก็จะทำให้ผลึกที่มันอยู่ในระบบปัสสาวะเราถูก
อ๋อ
flush หรือว่าถูก
ผลักออกไปอา
ชะออกไปได้ง่ายขึ้นนะก็จะเป็นอีกอันหนึ่งกลไกหนึ่งที่ช่วยเสริมให้มัน
ค่ะๆเออ อืม
ช่วยเคลียร์ปัสสาวะคริสตัลผลึกในปัสสาวะเราได้ดีขึ้น
เออ ทีนี้อ่าเอาแกนกล้วยมา
ครับ ครับ
ทำอะไรอีกคะอาจารย์เอาคั้นน้ำมาแล้ว
คือเราเรา extract เราต้องการอะไรที่มันอยู่ข้างในมากกว่าบดเฉยๆนะฮะเราก็
ค่ะ
extract ด้วยกรรมวิธีของเราเนื่องจากแกนกล้วยมันมีสีที่ไม่ค่อยดูดีเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวชอบสีม่วงเราก็เลยคิดว่าแล้วสมุนไพรไทยอันไหนที่จะมา
ค่ะ
merge เข้าด้วยกันแล้วก็ทำให้สีสันแล้วก็เป็น
อะฮะ
end product ที่น่าดื่มกินขึ้นมาแล้วก็มีอัญชันเพิ่มเข้ามาแล้ววิเคราะห์ในนี้ก็มีองค์ประกอบที่สำคัญก็มีกลุ่ม
ค่ะ ด้วยอา
phenolic compounds
ค่ะ
จากพืชเนี่ยเป็นหลักกล้วยนี้ลด oxalate
อ่าลดออกซิเลต
oxalate ครับ
ซึ่งก็เป็นตัวหลักนะ
แล้วก็ขับปัสสาวะ
อ่าขับปัสสาวะออกไปแล้วก็เติมอัญชัน
ครับ แล้ว อ่าฮะอัญชันกล้วยฝางจะมี
เข้ามา
antioxidant
ฝาง อา Antioxidant เข้ามา
ช่วยอ่าฮะ
แล้วก็เติมสาร
อ่าฮะ
Citrate เข้าไป
อ่าฮะ
ก็ช่วยบล็อก
ใช่
ระหว่าง Oxalate กับแคลเซียมเข้าไปด้วยเหมือนกันมันก็เป็นกลไก
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
ในการที่จะลดโอกาสเกิดนิ่วแปลว่าเราต้องดื่มทุกวันป้องกันนิ่วอย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ครับก็จริงๆก็มีเคสที่เป็น clinical case โทรมาหาเรานะครับเขาพบว่าดื่มไปอาการฉี่ปัสสาวะนี่ก็ดีขึ้นมันช่วย
หน้าหน้าตา
relief หรือขับง่ายขึ้นปัสสาวะง่ายขึ้นแล้วก็ปวดน้อยลง
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วที่เราเซอร์ไพรส์มากก็คือมีสี่คนที่มาคุยกับเราตอนนี้บอกว่านิ่วมันเล็กลงแล้วมันก็หลุด
อืม ไปได้เอง
schedule ที่บอกว่าผ่าตัดเนี่ยเขาไม่ต้องไปผ่าละ
ไม่ต้องผ่าตัด อ๋อ เออน่าสนใจมากไม่รู้กลไกอะไรมันทำให้
นี่เปลี่ยนวิธีรักษาแต่ต้องต้องต้องขนาดเล็กนะครับคือถ้าใหญ่เนี่ยมันขนาดนี้มันไม่มีทางที่จะ
มันไม่มันไม่มันไม่สลาย ต้องดื่มยังไงคะอาจารย์
คือถ้าคนปกติเรา recommend ให้ดื่มวันละสองครับแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยต้องสองขึ้นแล้วแต่
วันละหนึ่งซอง มื้อ มื้อไหนแบบทานยังไงก่อนหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น
คือ ตอนนี้ Data เราเราไม่ได้ซีเรียสจริงๆมันก็ดื่มได้ทั้งวันตลอดวันไม่จำเป็นต้องดื่มครั้งเดียวหมดก็ได้ก็คือถ้าดื่มไม่หมดก็ไว้ในตู้เย็นก็จิบไปเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะ มีข้อห้ามสำหรับคนดื่มอันนี้ไหมคะ
ตอนนี้เท่าที่ดูยังไม่เห็นมี side effect อะไรครับ
สนใจติดต่อยังไงคะอาจารย์ขา
ครับ ก็เนี่ยครับก็
คณะแพทย์จุฬา
ภาควิคณะแพทย์จุฬาเลยครับภาควิชาชีวเคมีตอนนี้เรามีตู้ที่เป็นตู้นวัตกรรมอยู่ข้างล่างตึกในหลายๆตึก
อ่า เหมือนตู้ vending อย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับเป็น vending machine เรากดซื้อตรงนั้นได้แต่ถ้าไม่สะดวกก็ติดต่อเราที่ภาควิชา
อ๋อ ต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะอาจารย์
ครับก็ยินดีครับ
ให้กำลังใจกับงานวิจัยของอาจารย์และทีมงานด้วยนะคะเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจ
ครับขอบพระคุณมากครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกนะ เป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาไทย แล้วก็ใช้วิทยาศาสตร์ งานวิจัยเข้ามาสนับสนุน พัฒนาให้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนไทยจับต้องได้ สามารถใช้งานได้จริงเพื่อดูแลสุขภาพของคนไทยด้วย ต้องขอบพระคุณจริงๆนะคะ
ครับ
ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชาญชัยบุญล่าจากภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เอาล่ะหมดเวลาช่วงนี้เดี๋ยวพักครู่หนึ่งช่วงหน้ามาหาอะไรอร่อยๆที่ดีต่อสุขภาพทานกันต่อ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา